จ้าปูนี่ป้าดากะมาออมอีปูน่ากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับข้าวมื้อนี้ค่ะพี่น้อง แซ่บๆจ้า อ่อมปูนาใส่ผักชีลาวใส่ผักออมแซบ ใส่ดอก บักอื้อเนาะค่ะพี่น้อง ตามไปเบิ่งไปชมเลยค่ะพี่น้อง ผักออมแซบ เก็บผักออมแซบเนาะค่ะพี่น้อง ขางหัวนี่แหละค่ะ ผักออมแซบออมใส่หยังกับแซบแล้วค่ะพี่น้อง กำลังงามเลยค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าที่อยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ วันนี้ป้าดาสิพามาอ่อมปูนากินข้าวเนาะค่ะพี่น้อง ปูนาเฮาก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ตำเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ค่ะส่วนผักเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปหาเก็บมาเนาะค่ะเนาะ มีผักอีตูดีเนาะค่ะเนาะมีผักซี่ มีผักออมแซบ แล้วก็มีดอก บักอื้อเนาะค่ะดอกฟักทองเนาะค่ะพี่น้อง ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ หอมกระเทียมพริกเนาะค่ะเนาะจ้ะ ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยค่ะพี่น้อง ตะไคร้ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าค่ะ หอมค่ะหอม หอมปูนา พี่น้องวันนี้มากิน อ่อมปูนาด้วยค่ะเด้อนี่ป้าดาได้อ่อมปูนามากินข้าวเช้านะคะเนาะ แซ่บๆด้วยจ้า ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ใส่ผักแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่ยอดผักทองดอกผักทอง ดอกบะอื้อ นี่พี่น้องผักออมแซบเด้อค่ะออมใส่หยังกันแซบแซบพี่น้อง จะออกรสชาติ หวานๆเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักเยอะๆมีผักซี่ลาวเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อ่อมปูนาเนาะค่ะพี่น้องแซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง ค่ะเนาะ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อืม หอมมันปูเนาะค่ะพี่น้อง สุดยอด สุดท้าย ใบแมงลักเนาะค่ะผักอีตูเนาะค่ะเนาะลงไปเลย ว้าว อร่อยอร่อยเนาะค่ะพี่น้อง ออมอีปูบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ว้ายแซ่บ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  ปิดเตาแล้ว ค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องกินอ่อมปูน้ำปลาดาเด้อค่ะเด้อ ที่สุภูทุกคนเนาะค่ะเนาะ อากาศหนาวหนาวร้อนๆสดแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เขามารับชมเนาะค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่อมกระปูนา ค่ะพี่น้องสดแซ่บๆหอนๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า